รวมรถเก๋งด้านหลังก้อยนะคะผ่อนถูกๆนะคะก็อยากจะบอกนะว่าด้านหลังก้อยเนี่ยรถปีใหม่นะตอนนี้เนื่องด้วยดอกเบี้ยที่ถูกนะคะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เนาะทำให้หนึ่งถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้เงินดาวก็เลทผ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ตลอดสัญญาได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยาริสคันนี้นะคะปี สองพันสิบเจ็ด สามสามเก้า ตัวนี้จะเป็นตัว G Top เนาะผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาทลูกค้าคิดไปเลยว่าถ้าดาวอยากผ่อนถูกกว่านี้ดาวหมื่นลดลงไปที่สองร้อยบาทนะคะค่างวดก็แสนละ สองพัน ง่ายๆเลยนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสีขาวมีทั้งโฉมหน้าใหม่หน้าเก่านะคะหรือว่าจะเป็นถาดคันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสอง นะคันนี้ สามแสนกว่าบาทนะคะอย่างเงี้ยผ่อนเลท ห้าพัน หมดเลยลูกค้าถ้าอยากถูกกว่านี้ใช้เงินดาวนิดหน่อยนะคะหมื่นสองหมื่นดาวได้หมดนะ วีออสแบบนี้นะคะผ่อน ห้าพัน นะคะสีนี้หายากมากนะสำหรับสีน้ำตาลแบบนี้นะคะตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะรับประกันหลังการขายทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำสวมซากและตัดต่ออีกอย่างถ้าลูกค้าไม่มั่นใจเรานะคะแบงค์ตรวจสอบให้ลูกค้าอีกรอบหนึ่งถ้ารถไม่สวยแบงค์ไม่จัดเข้าไปแน่นอนนะคะก็อยากจะบอกว่าเราไม่ใช่ว่าขายอย่างเดียวนะคะแบงค์ก็ตรวจสอบเราด้วยแล้วเพื่อให้กับลูกค้าได้ของที่ดีที่สุดหรือว่าอยากจะได้เป็น Mazda สอง หรือเป็นอันติสปี สองพันสิบแปด อย่างเช่นแบบนี้ก็ขยับที่ประมาณ เจ็ดพัน นะคะ Fortuner มีหมดเลยสีดำสีเทาสีขาวคันนี้ผ่อนหมื่นต้นๆค่ะห้าหนึ่งเก้านะคะเครื่อง สองพันห้าร้อย ปี สองพันสิบสอง หมดแล้วหมดเลยนะคะ Honda Jazz นะคะ บี อาร์ วี เราก็มีนะคะหรือว่าถ้าอยากได้เป็น City มีขาวมีเทามีดำค่ะหรือว่าจะเป็น Swift นะคะ Swift ก็ผ่อน ห้าพัน ปี สองพันสิบหก หรือถ้าอยากได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะก็มีสีน้ำเงินนะนี่เห็นไหมลูกค้าปี สองพันสิบเก้า City มีหมดนะคะร้านเรามีเยอะมากๆลูกค้ามาเลือกได้เลยนะคะในส่วนของสองคันนี้นะคะก็อยากจะบอกว่าถูกมากอย่างเช่นคันนี้ผ่อนประมาณ สามพันห้าร้อย คันนี้ผ่อนประมาณ สี่พัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะถ้าเกิดว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดานะจะผ่อนถูกมากๆนะคะลูกค้าบางคนขับเกียร์ออโต้ไม่ถนัดก็ขับเกียร์ธรรมดาก็ได้หรือจะเป็นคันนี้ก็ผ่อนประมาณ สี่พัน นิสสันมาร์ช หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตัดสดได้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะใครที่กำลังอยากได้โซนรถเก๋งนะคะลูกค้าดูไปสุดนู่นเลยนะคะที่ก้อยพาชมรีวิวนะคะอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะสำหรับสต็อกของเรานะคะเราซื้อเข้าขายออกทุกวันเงื่อนไขดีโปรโมชั่นเด็ดพิจิตรพิษณุโลกไม่มีใครไม่รู้จักเราใครสนใจโทรหาก้อยก็ได้ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เก้า สาม สอง สี่ เรื่องรถให้มารวยของเราได้ดูแลนะคะถ้าเกิดคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดีเรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะสวัสดีค่ะ